สวัสดีค่ะ แอดมนจะทำพิธี โบราณท่านว่าแมงหวี่มันเยอะมากเนี่ย เนี่ยนะ ให้เอาอะไรนะ ตำลึงนะเขาบอกว่าตำลึงเราต้องพิสูจน์เนาะบอกแมลงหวี่เยอะมากเลยที่นี่ เอามาโพกหัวเอานี้บอกหรือว่าเอาแต่เครือมัน
เอาเอาไปถึงใบนะเฮ้ย
เอาตี
มีเกลือมาใส่บ่เป็นหลักนะ
นะ ดูซิว่ามันจะนั่น <laughs> จะพิสูจน์ จะพิสูจน์เนี่ย
โอ้เราเอาเขี่ยเกเด้อพอ
เอา ตี
แกแกคือวันได้หมด
อย่าบอกแกมีมัดได้หรือวะ
เขี่ยอ่อนก็ฮักเบิดนะเฮ้ย
นะ
เดี๋ยวมัดออกนะ
จะทำดูดิ
ขี้ผมมันไปขี้ว่า
เอาเอาที่ผมมาให้หน่อยสิยายอวย
คุณนะ ขี้ผ้า ขี้ผ้าพุ่นนะ
เอาที่ผ้ามา
แกยังนั่นมันก็
ที่หนีบผ้ามา
อืมแล้ว
ดูสิ มันจะได้ไหม เราก็เอามาสั้นจังเนาะ
ก็เลยเสียแก่ๆมันให้
เออ เออเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันได้แล้วเราไปเอาเคลียร์แก่ๆมาเอายายอวยดูสินะห้านาที
ติดไว้
เนาะ
อืม
เออมันจะได้ไหม
เออนี่ติดผมไว้
อ่า
อืม ถ้ามันไม่ได้หมายว่ามันไม่จริง
โพงนั้นมันมีใบนึง
เอาเอาไป
มันมีโพงเดียว
ยองมันได้ไหมใบอ่ะบ่ได้กินเนาะ
เอาตี โอ้ยมันต้องโยงมันไหมบ่
โอ้ยจะเห็นเท่านั้นนะเนาะ
โอ้บาไปเสียไอเด่นท่านว่า
ดูสิแมลงหวี่มันเยอะมาก ไม่รู้จะทำยังไง
อันนี้เหรอให้ใส่เจียวดำสัวนะใส่อันนี้
เพื่อนๆเอ้ย <laughs>
สัวเฮ็ดใส่เจียวดำวะนะ
อ่ะ บอเมื่อวานเอาตะไคร้ใส่แดนโอ้ย
เออ สัวให้ลม
ตัวเห็ด
บักหนุนนะใส่ให้นั่นแนว
จะใส่เกียร์ดำเท่านั้นเนาะ ใส่เกียร์ดำก็ได้อยู่เป็นน้ำผัก
อืม
เออได้มันเป็นน้ำผักอันใส่
อ่ะดูสิ
ตะไคร้นั้น
เนาะ
สัวหม้อหนน
เราต้องพิสูจน์
มันคือโจมนี้
แต่ก่อนอยู่นี่มันนี้ ไปเจ็บเบิดนะ
มันเออเนาะ
เอามันก็มาใส่ตอมก่อนนะ
มี แต่ค่อยๆหายไป ดูซิว่ามันจะจริงไหม แมงหวี่ที่นี่เยอะมาก ไม่รู้เป็นเพราะว่า ผลไม้มันกำลังจะสุกหรือเปล่า เนาะ บอกว่าแมลงหวี่ตาตอมหน้าให้เอาเครือตำลึงมาพันหัวไว้ ดูสิเนาะ มันจะทำ นี่คือ อันนี้อันนี้อันนั้นพี่สาวเนาะอันนั้นพี่สาวอันนี้อันนั้นพี่เขย
คนไทยก็เรียกตำลึงเขาว่า
โอ้บ่อึดบ่ยากเลยเสียตำลึงนะ
หมอคนไทยก็เรียกตำลึงเขาว่า
เออตำลึงนี่แหละ
โอ้ยเรียก ตำลึงนะเว้ยจะไปเรียกว่าอย่างโง่เอิ้นตำลึงอ่ะ
ตำลึง
อืม มันต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่มันถึงจะ หมดเนี่ย
ก็ตอมแดงก็ตอมแดงไป
อืม
บ่เอา
มันก็บ่ตอมนะเอาใบตะลึงปิ้งปิดตาไปแล้ววะ
อืม <laughs> แอดมินได้คอนเทนต์ใหม่ นะเครือตำลึง มาโพกมาพันรอบหัว ป้องกันแมงวีไม่ใช่แมงแมงวันนะ
ตอมบ่
หน่อยนึงเออมันลดลงจริงๆ <laughs> แต่เขาบอกว่าต้องเอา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 เครือที่มันแก่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินไป ทำมาใหม่ เนาะเออมัน มันไม่เยอะ มันก็ออกไปเหมือนกันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินไปเอา ไปเอาเครือที่แก่ๆมาเนาะ แมงวีเยอะมากเลย
พาโพงแล้วเดี๋ยวจะพาโพงตรง
เนาะ เยอะมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าต้องมีใบไปด้วยห้ามห้ามเอาเครืออย่างเดียว อืม นะ มันร้อนเนาะ ตอนตอนกลางคืนอากาศเย็นเย็นสบายแต่ตอนกลางวันร้อนมาก ร้อนจริงๆอยู่ในบ้านไม่ได้ นะ แต่เมษาหน้าหนาวมีที่นี่นะ ที่จังหวัดเลย ติดภูเขา ที่นี่